สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับแพรวอีกแล้วนะคะ วิดีโอนี้จะไม่ได้มาแต่งหน้าแต่เราจะมาพูดถึงว่ามือใหม่เราจะมามีอะไร ดี ที่มือใหม่สมควรซื้อ คือเรื่องของเรื่องคือมันมีน้องคนนึงถามมาใน Fan Page อะค่ะว่าพี่แพรวคะอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบ อยากจะ คือแต่งน้องไม่ค่อยได้ไม่ได้แต่งหน้า แต่ว่าอยากจะรู้ว่า คืออยากจะซื้อเครื่องสำอาง แต่ไม่รู้ว่าสมควรที่จะมีอะไรดี สำหรับมือใหม่ที่ไม่ค่อยได้แต่งหน้า แล้วก็เหมือนกับเพิ่งจะเริ่มหัดนะ ก็อันดับแรกเรามาเริ่มกันที่รองพื้น ก็คือเราควรจะมีรองพื้นดีๆสักตัวหนึ่ง ซึ่งราคาไม่ต้องสูงมาก เพราะเราเน้นของถูกและดี ก็จะเป็นที่แนะนำเลยเป็น KMA นะ คือมันจะเบากว่า Revlon ฝาดำ ถ้าไม่แนะนำให้ใช้ทุกวัน แต่ตัวนี้ มันเบาอ่ะ มันเบากว่า Revlon แล้วมันก็คุมมัน มากจริงๆนะ KMA Water Resist Liquid Foundation for All Skin ตัวนี้จะเป็น Oil Free คุมมัน เราเป็นคนหน้ามันนะพาเป็นคนหน้ามัน แล้วก็ตัวนี้เขาเปลี่ยนแพ็กเกจใหม่ ถ้าเป็นแพ็กเกจเก่ามันจะเป็นขวดสูงๆยาวๆกว่าตัวนี้เท่านี้ แต่นี่เขาเปลี่ยนแพ็กเกจใหม่ มันก็จะละเป็นแบบน่ารักน่ารักอะ น่ารักนี่ ถ้าซื้อตอนเคาน์เตอร์ที่เขาลดราคา มันก็จะเหลือประมาณ300กว่าบาท แต่ถ้า ตามห้างมันจะ400ประมาณนั้น ผ่านไป1ตัวรองพื้นที่จำเป็น แล้วก็แป้งผสมรองพื้น ตัวนี้เซนโดริ แป้งในตำนาน ใช้ดี ใช้เกินราคา ใช้คุ้ม ราคา59บาท ถ้า120ไม่ต้องซื้อ แม่ค้ามันโกงราคาเกินไป เราเคยไปถามที่ตามร้านขายเครื่องสำอางในห้างนี่แหละ ว่าเท่าไหร่120 140 150โห แล้วก็แบบไม่ซื้ออะ คือราคามันอยู่ที่59บาท 69 บาท ไม่เกินนี้นะ ดี แล้ว เท่าไหร่แล้วไม่รู้ว่าเราไม่นับ แล้วก็ ที่สำคัญ อยากให้มีกันก็น่าจะเป็นพาเลตที่เป็นแบบรวมกันแบบนี้ คือ เราจะใช้แปรง เราสามารถใช้แปรง เพื่อที่จะจุ่มสีนี้มาเขียนคิ้ว ก็ สีนี้เราสามารถที่จะปัด blush on ได้เลยทันที ซึ่งคุ้มมากถ้ามีแพ็กเกจที่มันรวมกันเป็นแบบนี้ ในหนึ่งเดียว blush on highlight contour แล้วก็เขียนคิ้วในหนึ่งเดียวคุ้มเกิน ถ้าไม่มีก็เป็น blush on ธรรมดาก็ได้ แล้วก็จะเป็นที่เขียนคิ้วแบบนี้ก็ได้ อันนี้จะเป็นในช็อป 49 บาท 59 บาท 69 บาท ไม่ควรเกินนี้นะ อ่ะฮะ เพราะว่าอันนี้มัน ก็ everything ทำได้ทุกอย่าง เห็นเราใช้บ่อยมาก เพราะเรามีอันเดียว คุ้มค่ามากนานมากกว่าจะหมด เพราะเขามีแปรงมาให้ด้วย อันนี้ก็เอาไว้เบนแบบหัวคิ้วได้นะ ที่หลักๆอีกอันนึงก็จะเป็น อายไลเนอร์ แนะนำว่ามือใหม่สมควรที่จะมีอายไลเนอร์ที่เป็นแบบดินสอ เพราะว่า มันจะทำให้เรา control ได้ง่าย อันนี้เป็นแบบหัวหมุนนะ เห็นไหม มันจะทำให้เราสามารถที่จะ control เส้นได้ง่ายกว่าที่จะเป็นแบบ liquid เพราะว่า liquid มันจะต้องมือนิ่งจริงๆอ่ะ มันถึงจะได้นะ แล้วก็ ลิปสติกหนึ่งแท่ง สีที่ใช้ได้ทุกวัน อันนี้ To Blue นี่ สี ออกชมพู ไม่นูด มาก ทาได้ทุกวัน อันนี้ 55 บาท ของมันจะถูกจะแพง แต่เราไม่ใช่ของก๊อปโอเค ก็ที่แนะนำก็จะมีเท่านี้ เพราะว่ามือใหม่ ถ้าอยากได้อายแชโดว์สักหนึ่งอัน ก็อันนี้เพิ่มเติมมา แนะนำเป็น ตัวนี้ Obbo ชื่อมันหายไปแล้วเห็นไหม เพราะว่าเราใช้บ่อยมาก 99 บาท สีสวยเกินราคา เห็นไหม เราใช้จริงๆ คือมันสามารถทำได้แต่ everyday ไปทำงาน smoky ได้หมดเลยนะคะ ทาสีเดียวกรีด liner จบได้ จะทาเป็นแบบคัดเบ้าได้นะ โอเค ก็ แนะนำเพิ่มอีกนิดนึงละกัน ก็เป็นแปรงเบนดีๆ ไม่ต้องดีหรอก นี่39 บาท จะเป็นแปรงลักษณะแบบหัวปุ้มๆแบบเนี้ย เอาไว้เบน ขัดเบ้า ให้ทุกอย่างมันเข้ากัน อันนี้คือในส่วนตัวของเรานะ ที่ว่าเราเห็นว่า น่าจะมีเท่านี้แหละ นะ ส่วนมาสคาร่าแล้วก็ที่ดัดขนตาก็ แล้วแต่ความพอใจของแต่ละคนว่า ชอบไหมมีเวลาไหม แต่ส่วนตัวเราไม่ได้ปัดมาสคาร่าทุกวัน ไม่ได้ดัดขนตาทุกวัน ก็เลย เฉยๆกับมัน จะปัดบ้างเป็นบางครั้งที่ มีเวลาหรืออยากปัด ตัวนี้ก็ เห็นในเพจไปแล้วเนาะว่าแบบมัน เด้งมันงอนมันจริงๆนะ Volume Shock เนี่ย เพราะว่าหัวแปรงมันจะเป็นแบบเนี้ย ไม่มีอะไรเลยอะ เห็นปะ คือตอนแรกเราก็งงว่าเฮ้ยมันจะปัดยังไงวะ มันไม่มีแปรง พอปัดปัดไปมันทำให้ขนตาเราดูแบบหนาขึ้นมา แล้วก็ยาวขึ้นมา แต่มันทาเดี่ยวๆไม่น่าจะได้อะ มันต้องมีแปรงอะที่ปัด นะ ก็ ที่หลักๆที่เห็นก็จะมีเท่านี้ ไม่กี่อย่าง ซึ่งราคา ไม่ได้แพง ไม่มีอันไหนเกิน500เลย ใช่ไหม หาซื้อได้ง่ายมาก ตามท้องตลาดตามวัตสัน เราเน้นของถูกและของดีและของที่ไม่ก๊อปมีคุณภาพเหมือนกัน เราดีใจมากเลยอะที่มีคนชอบวิดีโอที่เราทำที่เรา เฮ้ยเราใช้ของถูก เราก็มีคนชอบเราเหมือนกันเนาะ บางทีก็ตอนแรกก็กลัวว่าจะมีคนแอนตี้แบบว่า อีนี่ใช้ของถูกอะไรอย่างเงี้ย ใช้ของมิสทีนอะไรอย่างเงี้ย แต่พอผลปรากฏว่า เฮ้ยมีคนชอบอะในสิ่งที่เราทำอะ เฮ้ยทำให้เราแบบ เฮ้ย ฉันก็ไม่ใช่คนเดียวนี่หว่าที่ฉันชอบของถูกอะ เงินเราเอาไปทำสวยอย่างอื่นได้ เราใช้ของแพง ถ้าเราใช้ลิปสติกแท่งละ 1,000 ทาปาก กินข้าวก็หลุดเหมือนกัน ใช่ไหม อันนี้55 บาท กินข้าวไม่หลุดจ้า คือ เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนประยุกต์ได้อะ ของแบรนด์ดีไม่เถียง แต่จำเป็นไหม ก็ไม่ ใช้ได้บ้างในบางโอกาส เดี๋ยวไว้พูดกัน ในคลิปหน้าแล้วกัน คลิปนี้ก็เอาแค่หลักๆที่สมควรมีรองพื้นดีๆสักตัว ถ้าเกิดใครขี้เกียจก็รองพื้นดีๆสักตัวกับแป้ง จบ นะ วันธรรมดา แต่อยากแต่งนิดนึงก็ไลเนอร์อะไรอย่างเงี้ยไป ก็สำหรับวิดีโอนี้ก็ไปก่อนแล้ว ยังไงก็ฝากติดตามชมผลงานกันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยที่ให้กำลังใจที่ติดตามกัน พอสัญญาว่าจะหาสิ่งดีๆมา มอบให้ทุกคนตลอดเลยนะ แล้วก็ ชอบกันก็กด Subscribe ข้างล่าง YouTube ได้ แล้วก็ไปกดไลค์กันที่ Fan Page ได้นะ ยังไงก็ไปคุยกัน ไปพูดคุยกัน ถ้าอยากรู้อะไรก็ถามได้นะ เดี๋ยวถ้าแพรรู้แพรจะมาตอบคำถามให้นะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ถ้าจะทำเนี่ยผมก็ยังเชื่อว่าน่าจะมี